พ่อบ้านเรากำลังสิเอาปวกให้ ไก่น้อย กิน เราไปเลี้ยงงัวแล้วเราก็ไปขุดปวกมานำ ว่าโตหลายอยู่ตัวนี้ ไปเลี้ยงงัวก็มีประโยชน์อยู่ด้วยเนี่ย ได้ปวกมาให้ไก่นำ <laughs> ปวกดิน แล้วไปขุดโพนปวกมา เอามาให้ไก่น้อย โปรตีนหลาย ใหญ่ไว <laughs>